ความฝันนะคะ ถ้าพูดถึงความฝันเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะมีความฝันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันในวัยเด็ก หรือความฝันในตอนนี้ ซึ่งความฝันนะคะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เบลก็จะมานำเสนอการ์ตูนภาพยนตร์เรื่องหนึ่งค่ะ ที่เป็นตัวสื่อถึงการศรัทธาในความฝันของตัวเองอย่างแรงกล้ามากๆค่ะ และเบลเชื่อว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยสำหรับเหล่านักฝันที่มีฝันอยากจะทำให้เป็นจริงค่ะ การ์ตูนเรื่องนี้นะคะ ก็ชื่อว่าบัลเลริน่าสาวน้อยเขย่งฝันค่ะ หนังที่สะท้อนถึงการที่เรามีความรัก ความศรัทธาต่อความฝันของเรามากๆค่ะ เบลคิดว่าหัวใจหลักของเรื่องนี้จะสามารถเป็นพลังให้คุณก้าวต่อ กล้าที่จะทำตามความฝันของคุณได้ค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะนำเสนอโดยเด็กสาวและเด็กชายกำพร้าค่ะ ที่มีความฝันในชีวิต เด็กชายฝันว่าอนาคตอยากเป็นนักประดิษฐ์ ส่วนเด็กสาวมีความฝันที่จะเป็นนักเต้นที่มีชื่อเสียง พวกเขาทั้งสองคนจึงพยายามหาทางออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อที่จะหาทางเดินทางไปปารีสเมืองแห่งความฝันของพวกเขาให้ได้ ระหว่างทางพวกเขาทั้งสองคนได้พบเจอกับอุปสรรคมากมาย ระหว่างการตามล่าความฝันให้สำเร็จค่ะ สิ่งที่ชอบมากๆในเรื่องนี้ คือการนำเสนอหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ความมุ่งมั่น และศรัทธาในตัวเอง และความฝันของพวกเขา ถึงแม้จะเจอเรื่อง หรือได้รับคำพูดที่ทำให้หมดหวัง ถอดใจ ท้อแท้ ไร้ค่า แต่พวกเขาก็เลือกที่จะทำต่อไป โดยไม่สนใจคำ toxic หรือคำดูถูกเหล่านั้น ไม่ยอมแพ้กับความฝันของพวกเขา และเลือกที่จะโฟกัสคนที่ให้กำลังใจ และเชื่อมั่นในตัวพวกเขาค่ะ เป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มีความหมายดีมากๆค่ะ และสะท้อนโลกความเป็นจริงได้ดีเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งมากๆ ถึงแม้ในชีวิตจริง เราอาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือและโชคดีแบบในการ์ตูน แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถมีได้ และสร้างความโชคดีในชีวิตให้กับตัวเราเอง คือการเลือกรับแต่สิ่งที่ดีกับความรู้สึกของเราค่ะ กอดในสิ่งที่ใจรู้สึกดี และปล่อยอะไรที่ไม่จำเป็นออกไป มีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเชื่อมั่นในตัวเอง และการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกในปัจจุบัน ซื่อสัตย์กับความฝันที่อยู่ในใจค่ะ เพราะพลังทั้งหมดที่เรามีให้กับตัวเอง จะสามารถพาตัวเราไปสู่ความสำเร็จและทำฝันให้เป็นจริงได้ค่ะ ด้วยรักแด่เหล่านักฝันค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะคะเบลหวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ในการกล้าที่จะทำตามความฝัน หรือกล้าที่จะมีแรงผลักดันในการทำฝันให้เป็นจริงได้สำเร็จนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปสาระดีๆ การพัฒนาตัวเองค่ะ เบลขอให้คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ มีแต่ความสุข มีแต่ความโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย